เอาไม่ได้ โอ้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยเสี่ยวป้อ Channel คนมักถ่ายบรรยายไม่เก่ง มื้อนี้ไปไร่ไปนาคือเก่าครับ ไปเบิ่งกันครับว่าคนอีสานเขาเฮ็ดนากันแบบใด <laughs> ไปครับ นั่งรถไถชมวิวไปเรื่อยๆครับ
นี่นะครับ โอ้โหภาพสั่นครับ ไปแล้วครับ ถึงนาค่อยว่ากันนะครับ ถึงนาแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไป
ครับเด็กน้อยกับน้ำ น้ำไหนา โดดดูโดดน้ำไหนาเด้อ โดดออกกล้องนี่
ทำไมมาส่ง
โดดโดดลองโดดดูฮะ
อืมมันตื้น
โดดโดด เออโดดใส่กล้องมาเดี๋ยวตามนี่ เร็วๆ ยิ้มด้วยสันเบิ่งหน้ามึงดูขี้ตม เบิ่งหน้ามึงดู ไอ้ นี่ครับ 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 เด็กน้อยกับน้ำขี้ตมครับ เบิ่งหน้าดู <laughs> นี่ครับ มันตายครับ ในดำใหม่ เบิ่งเบิ่งพี่น้อง มีแต่หญ้าคน จักอะไรเข้าจักอะไรหญ้า
อันแรกกูว่าอยาก
หุ่น
คือลกเอาหลอกกันมึงไถ ลกเอามองงามๆนี่ไถโลดแล้ว
นี่ครับ
กูบอกอ้าวพันตู้กูพามึงไถมัน
มันคล้ายกับเข้าเลยครับ
มึงอยากไถมึงอยากไถตัวเดียววะ มึงนั่นลกกาเป็นวิ่งโอ๊ยความน้องน้ำเพิ่นเอาเธอไปให้บักก้าวมานะที่หนี
ทากฝน
นั่งกินผู้เดียว นี่ไปบักก้าวก็เถอะมึงขายได้รู้อย่าง
นี่กระวานแล้วนะครับแต่ว่ามันบ่ออก ได้ดำใหม่ มันหญ้าหลายครับ ปีนี้ฝนมาเร็ว มาแรง ดำหน้ากะ
เพื่อคักหลาย
จ้างคนบ่ได้ครับ วันละสี่ร้อยเขายังบ่มา
เอาผ้าเอาผ้ามาให้บ้านนั่นกัดแบบ ล่มไปเลยแล้วล่มเลย
ดำหน้ากระดำพร้อมกันครับมันเลยติดงาน
เอาผ้ามาให้บ้านด้วยแม่บักละ หำ
โอ้โอ้โอเคก็ ก็จะไปนั่งในหน้ามือไปแล้ว
มาเมื่อก็นั่งตัวเจ้าตัว
ลุกไปเที่ยงคืนพุ่น
นอนพักผ่อน
ตื่นขึ้นมาแล้วเอ้าน้ำลายหก
อืม
นี่ครับ วันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นวุ่นวุ่นวายวายเลยนะครับ
เออโซก้าเหรอมั้ง
มดอันนั้นกัด
จักมื้อเนาะอีแบบเมื่อบัดนี้
เบียดเบียดเลย โอ้ยเขาไปจ้างคน
คนเกี่ยวข้าวนะครับ
หามือเขาก็มา
ครับสวัสดีเด้อ สวัสดี
อึ้งอยู่คือบ่เอา
สวัสดีครับผมช่อง
อึ้งอยู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องในเชียวป้อเด้อ
คือคืนใหญ่
ให้น้ำนึงเปิดให้น้ำนึงเปิด
ชาแนลคนมักถ่ายบรรยายไม่เก่ง
ให้น้ำนึงให้เปิด ให้เปิด YouTube เลยนึง
เปิดช่องให้ด้วย
น้ำหนึ่งเปิดซ่องไหมน้ำหนึ่ง
เปิดช่องเด้อมัด
เอ้เป้ได้ไปนะแม่มึงเดี๋ยว
ไปไหน
ไปสวนยางค่ะ
แต่อยู่เฮียนคือบ่มา
มันยังยังนอนตื่นตอนนะฮะ
จะ เอาหน้ากลมๆไม่ลงอันหน้าปก
ไอ้นี่ อันนี้คือบ่จับอึ้งอันนี้
กล้าเพิ่นน่ะนุ้ยบ่ได้แช่น้ำไว้เด้อค่ะ
จับ
อึ้งอันนี้
เจ้าของแบกมานะ
โอ้เป็นยัง
เด้กระบด้า
เอา
เป้ค่ะ
ลงน้ำบ่มือ
ไปเอาลงแช่น้ำไว้ไป
แม่มีแต่จมกับจม
ไปไปกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้อง ไป
เอากินตำบักหุ่งนำกันนะครับ
เป็นไปบ่ได้ดอกแม่ยายพัดอีก
คั่วแล้ว
เอา
เออไปเห็นมัน
เอาให้มันกินได้บ่นี่
ได้
มันเห็นบอกว่าเห็น
แม่อยากกินนม
อืมเอา
ไม่ยายน้อง
มากินข้าวมาแล้ว
น้องเบิ้ง
โอ้โหจะถาม
มันคืออย่าง
ยังบ่เดือนแปดคอยไปเด้อ
ปอง อันนี้ เอาให้
ครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับ อ๋อ
มันหลายแล้วบ่เอาดอก
อยู่ใส่
อยู่ส่วนอย่างเฮา
อะไร
มีน้ำขี้ดิ
อะไร
ต่อลง
แม่นั่นนี่ผมแม่ฮะ
อืม เนื้อหน้ากู
โอ้มีแต่เซียนต่อไปนั้นไปทางแล้วฮะ
ต้องหอบ
เอาเงินกลับมาหาบ้านนู่นนั่นไหมล่ะ
เก้าห นี่น้ำเกลือไปไหม
อยู่เลย
อยู่ทางไหน
เฮากระบอกก็คือ มันอยู่น้ำเกลือใบ
ทางห้วย
อืมทางห้วยฟ้ากับไสยพร จะคล้องที่อะไร
มาวี
อืม
ต่อรวม
มาทางสวนลุงดาเก่า
ห้างนั่นแหละย้ายไปย้ายมา
คือข้าวเส้นก้อนจะไป
ตัวขุมบ้าทางโต้ ตุ้ม ทางท้องหัวปลาเก้า
มันอยู่น้ำอันเครือใบอัน เครืออันใบกลมๆมันนะ
เพื่อจะขุนจักบัดกุนกันว่าจะบอกทางมันทางดีหัน
จากนั้นไหลเฮ็ดหันจนหัวหอก
แม่กลัวที่กินข้าวหน่อย
คลองอันนั้นแหละคลองเฮา
เออแนวกินมันอยู่ข้างหลังของข้าวหัวปาน
แบกอย่าง หมากูก็เลยเกลือมาทำน่ะ
ไม่ได้บอกเองนะ
มันอยู่ในโซกหัน
มันบ่ฮอตโตก คลองอย่างเฮือนกัน
น้ำ มันตกกว่านั่นเหรอ
แต่พัก แต่พักซึ่งแม่ได้บนนี้ ว่ากับฉันนี่ อ๋อว่าจะพักแม่นอน
คือ
เพิ่น
อีเก๋มาขายให้เพื่อน
อ๋อ
หลังจากกินข้าวเซาเมื่อยมาลุยงานกันต่อครับ
ดำให้ดำนา นี่คาดนานะครับ นี่หว่านรอบหนึ่งแล้วนะครับ แต่ ตายครับ
ปีนี้ฝนมาไวครับ ที่หว่านไว้แล้วนี่ มีแต่หญ้าเลยครับนี่ ไม่รู้ว่าจะได้กินหรือเปล่าครับ นู่นครับ ให้ที่เราคาดแล้วเมื่อกี้นี่ครับ มัน มีแต่หญ้าแล้วครับเลยได้เฮ็ดใหม่ ให้ดำเอาครับ นี่ที่บ้าน ไม่รู้ว่าจะได้กินบ่ครับนี่ มีแต่ หญ้า นะ เป็นเดินเป็นเดินอยู่มองออกออกมองบอกก็บอกครับ บรรยากาศท้องนาท้องไร่ ยุงหินกระสิลายนะครับ ไปครับพี่น้องเอาก้าไปให้เพื่อนก่อน มาพี่น้อง ดำนาน้ำการ ดำนา ย่างไปย่างมาจะห้อยตีน โอ้โหฮ้อนแฮะ น้ำนี่แหละฮ้อนแฮะ ทั่วไปดำโฮมก่อนอีแม่
เฮ้ยมึงอย่าไปกับไปทำไม
เจ้าอยากเข้ากล้องอยู่
อย่าไปกับไปทำไม ดำให้
บรรยากาศยามค่ำ
ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้อง ไปกลับบ้าน สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ